สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
เออได้ที่อ่ะคนนี้ งานไปเที่ยว
ในซ้ายเจ้าอยากได้คันใด
มีกระตา แม่กระตา
อันนี้บ่มีกระต่าได้ลูกนี่นะ ขี่ขี่ไปโรงเรียนมันก็มันสิเปื้อนอีกอันนี้นะ
อืมมันเปื้อนแล้ว ต้องแบบนี้เลย เราทำอย่างนี้เด้อ
ไปเบิ่งดู มันคือน้อยแท้รถนะเบิดแล้วบ่ เบิดส่ำนี้ติ
สามพัน
โอ้ย
เบิร์ด
มันเป็น มันมึง
น่วมไปซะมื้อนี้
เรายังเอาเครื่องให้ยังมาทันมา
อืม
ยังขาวคุกอยู่
มันอยากได้ตัวนี้ มันอยากได้ตัวนี้ก็เอาตัวนี้แล้วให้มัน
น่าจะพันพันพันหกเลยอ่ะ
อืมบัดตัวใหญ่เด้ซะ
ตัวใหญ่เลยจะสองพันสำหรับขายให้เท่าไหร่ถ้าบริกว่านี้เราก็ได้
ไปเข่งเบรกเข่งอัน เติมลมให้อ้ายนะ เอ้าเอาตัวนี้แล้ว มันอยากได้ตัวนี้ มานั่งพี่ เรียบร้อยคันใหญ่บ่เอาแม่บ่ต้องขี่นำ
แม่บ่ได้ขี่บาด
ขี่แต่ลูก
แม่น เออเจ้าบ่ได้ฮอดหาลัก
บ่ได้คือกับของอ้ายแคนนะมันบ่ได้มีโช้คทางกลางแม่นบ่
บ่คนละแบบ
อืม
ปรับได้อ่าน
หนึ่งพันห้าร้อยบาท ไปไอ้ต้าเอาออกไปเก็บอยู่รถ ออกไปเก็บไว้อยู่รถก่อนลูกไป อืม
มาใส่เนี่ย
นี่ซื้อชุดนักเรียนให้เด็กน้อย
อืม ใส่นะ
นี่นี่
อืมนี่
เลือกให้เราแหน่
กะ
สองคนบ่มาสองบ่
บ่ผู้เดียว
น้องคนหนึ่งเลย
เจ้าสี่คนแล้วนี่เนาะ
แม่นซาวสี่ซาวสองน่ะอยากขับแล้วนะ
ไม่ให้ใส่ผ้าปิดปากบ่ได้ให้ใส่ไว้อยู่ข้าง
ข่อยยังบ่ใส่ซ้ำข่อยมันมา เอาไม่ใส่เลยเจ้าสี่นี่ ลองบ่ลูกอ่ะ ลองเอาซบไปลูก ซบไปลูกฮะ
อือซบเบิ่งลูก
มันไงติดเบิด
บ่เป็นหยัง ก็พอดีก็เอา
อืมพอดีแอบตัวดี
พอดีบ่ลูก
พอดีใส่ใส่แอวพอดีเผื่อไว้
หึ โอเค
ได้แล้ว
มาหาเบิ่ง
ได้แล้วฮันดี
พอดีเผื่อไว้
อันอันซื้อหน่อยแล้วมันลำจอม
เด้น้อง
เออ
น้องแคน
พอดีใส่กับ
พอดีแล้วใส่เสื้อเอลนี่เดี๋ยวเสื้อเอลก็มีนี่ เสือได้เอาแขนสั้นหรือแขนยาว
แขนสั้น
ฮะ
แขนสั้น
แขนสั้นเอาแบบนี้นะแบบนี้ศพนี่นะ มันจะงาม สามสองหรือสามสี่ เอาเลยบ่เปื้อนดอกเปื้อนกระสันเอาลูก เปื้อนกระสันเอา พวกผู้ใหญ่เขาได้บ่เอาบ่
เรียนจบแล้ว
เอาสามีบ่
ใช่แม่ค้าก็กะเบิ่งติโอ๊ย
หื
มันสิรู้นำเจ้าติ จะเป็นคนขายใด
หน่อยลายเลย
หน่อยลายผัดผับได้
แม่นได้
อือ แล้วหนุ่งมันกลุ่มมึงเฮง
อ่ะ
อืม
ชื่อชื่อเชื่อหันชื่อเพื่อใหญ่
อืม
นี่พอดีแล้วนี่
เออฉันก็เอา
แนมแนมแนม เกือบใส่เพิ่งเฮียนมาคืน
เออ เป็นกระเทย
เสื้อกระเทย
อืมขยาวบ่เอาให้บ่ขยาว
<laughs>
ส่งเอาตัวเดียวบ่เดี๋ยวดิ
สอง
ซื้อให้หลานนะก็บ่ซื้อ
โตเท่าใดส่งนั่น
ส่งนะร้อยปลาย
เท่าใดนะ
เสือน่ะสองร้อย
สอง
เป็นเท่าใดแล้ว
ร้อยแปดสิบผู้ที่สามร้อยแปดสิบ
อ๋อ
เอาสองโลเอาไปทั้งสูตรเดียวนะ เอาสองสูตรสองโตโลด
เฮาเฮาเฮาก็เบิ่งงบเราซะก่อนว่ามันสิฮอดไส
นี่เอาแบบนี้นะ
เฮ้ย
นี่แบบนี้มันก็ดีนี่ค่ะมันดีพอดีเบอร์สี่
ซาวสี่คือกันบ่ยาย
เออสี่นี่
เสื้อเอาสองโตส่งเอาสองโต
เออเสือเอาแค่ยาวนั่นตัวหนึ่งเนาะ
เอาแขนสั้นฮะ
เอาแขนสั้นหั้นแหละ
เอาแค่ยาว
แขนยาวมันเปื้อน
อ๋อมันอยากได้แขนยาว
บ่เปื้อนเขายังมักนุ่ง
เดี๋ยวแต่แขนยาว
แล้วเปลี่ยนกันเลย
อ่า เขานุ่งเขามักนุ่งได้แขนยาวนะ ทำเบอร์เดียวกันนะ
ถ้าคอยไปเฮียน
พี่น้องเหลือเงินอยู่พันห้า
เออเอาได้ขายแขนยาว ผู้น้องกันได้แล้วบ่ได้ใช่แล้วผู้น้อง
แต่เบิ่งเด้อมันสิ
ได้หมดแล้ว
เฮ็ดได้บ่
เกิบเด้ เอาสกอร์บ่หรือเกิบผ้าใบให้ เอาผ้าใบบ่ลูก
เกิดสกอ
ฮะ
เกิดสกอ
สกอร์
เสื้อผ้าใบ
เอาผ้าใบเป็นไปยังที่ผ้าใบเด็กหน่อย
เดี๋ยวจะไล่เบิ่งเงินกูดูยาย
ไม่ได้ลายดอกนะ
สกอร์น่ะเอาแบบนี้
อย่ามันเลยพันนะ
สกอร์นั้นบ่มักนะสกอร์
งบบ่ฮอดพู้น
มันมีแต่ขวะ
นี่อยากได้สกอร์แบบนี้ พี่ลูกพี่จะไปก็มี
นี่อันผ้าใบนี่มันจะงามลูก
อันหยัง
นี่เนาะ
บ่
ฮะ
บ่
เออวันนั้น
แบบนี้บ่มักถือบ่สกอร์
มันได้
เรื่องนี้บ่มักเอา
ลมเอ้าสิเป็นลมแล้วนางเอกกูอืม
ทาใส่รถ
นางเอกเป็นลม
<laughs> ตาสิได้อุ้มนางเอกก็มื้อนี้แหละ
ยืย
ยุ่งสะเลาะออกเลย
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
<laughs> ไปโหลดไปขอไปยืมรถเข็นผักหันมามาเข็นออก
เลยไปยืมรถเข็นพักเลย
<laughs> ไปกระถิ่มขึ้นกระบะเฮา
จะได้มันประเทศลงอีต้มบ่
บ่มาถิ่มเอ็นขึ้นกระบะเฮา
เออ
เออ
อืม
เออใส่กระบะก็เอาหัวลงหลุมมาขึ้นอยู่
เลยพันมาจัก
แล้วแต่
คันมันเลยน่ะเสื้อนี่สิบ่ได้เอานี่
เด้อ
เพราะว่ายังสิไปซื้อปึ้มอยู่ไปซื้อธง
ยัง สองร้อย
อืม
สิไล่เช่นนั้นก่อนเลย
ประมาณประมาณ
เกิบกับสองร้อย
โอ้ ประมาณเจ็ดแปดแล้ว
พันเอ็ดหกสิบ
ใน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวในสเกิบนะ
ลายหาเพียงเด้อ เดือเกือบ
อืม
สกอร์สองร้อย
หนึ่งพัน
พันเอ็ดหกสิบบาท
หลุดนะแม่ยาย
พันเอ็ดหาสิบ
อืม <laughs> สิบบาทหนึ่ง
เหลือสิบบาท
โอ้ยเนาะ
ลดเลยเด้ส่งไปหลายไปร้อยปลาย
พันเอ็ด
พันเอ็ดหาสิบอ่ะ
พันเอ็ดถ้วน
โอ้ย เอาพันเอ็ดสี่สิบเอาลูก
<laughs>
นั่น กำไรอีกแล้วเนาะ ข้าพเจ้าจะลืม
เลิกเลยเด้อ
ว่าหยังแต่จนลืมข้อยจะลืมร้านเจ้าพู้นแหล้ว
สิพ่อจัง
โอ้ย คันแม่นเราจำได้นะเราย่างมาซื้อแล้วมื้อก่อนนะ
ว่าแล้วนะซอยกลางๆนะ
นี่ซอยนี่ซอย
เออ เราสิจื่อไว้แท้ๆนะเราสิจื่ออยู่นี่วะ ตัวนี้มันมีสินนี่มันทะลุออกไป
เออซอยหมากใหม่ตัวนี้นะบ่แม่นซอยตัวนั้นซอยหมากใหม่ตัวนั้นบ่แม่นซอยหมากใหม่ตัวนี้
ใส่หมากไม้นี่
ได้สลมะ
รอมซองรอมซองเป็นได้มีแห้งแล้วบ่อ๋อข่อยน่ะกังวินแล้วข่อยดกแต่ดกอันนี้ก็ได้หาย
น่ะ มาแล้ว มันอยู่ในนี้
กินได้ต้มเค็มจะให้ต้ม
เป็นไง
ซื้อเสื้อผ้า
สบายดีพี่น้อง
อืม
ว่างได้นะไปทางไหน
อืม
ฮะ
ไปทางใดเลย
ไปเพื่อนกินข้าวกินน้ำแล้วมากินข้าวปะ
อืม
ฮะ
บ่
พอกันกินแล้วก็มา
แล้วขาวเนาะ
เห็นแต่เมียจังเลย
บ่อืม
แล้วก็ลงมาแต่เพื่อน
เหลือเท่าใดวะ เหลือเท่าใดยาย
เรือสามร้อยห้าสิบ
โอ้ย สิพอปึ้มพอธงเลย
ผมแบบประมาณร้อยปลายๆนะ
ถ้าได้ก็ขายของนักเรียน
มื้อนั้นเราซื้อซื้อเท่าใดซะ
ใช่
ร้อยเศร้าแม่นบ่
หารเท่าใดวะ
อ่าแล้ว
โอนครับผม
มาจะโดนแล้ว
ฮอดของใด
หากะย่างเข้ามาหม้องใด
เออ
เดี๋ยวมือหนาก่อนตอนแรกก็มาจะมาอีกนะไปและบัดนี้อยากจะดีจะปล่อยให้หาซื้อกางเกงขาสั้น
อืม
วันที่ขึ้นสวรรค์อยู่นี่ก็ไปซื้อเครื่อง
เออเอาเครื่องเขาให้
เครื่องเฮียนเอ้ยเครื่องของหานมัน
สามร้อยห้าสิบเอาลูกขอบใจหลายๆด้วยขอบใจขอบใจ
ไปแล้วได้
เด้อเด้อขอบใจ
อ่ะเดี๋ยวหลับแล้วฮะ
โอเคครับ
นี่เด้เอาได้ได้เพิ่นผู้หน่อยนี่เด้ลูก
เอาไปแล้วมื้อนั้น
อ๋อเอารถเนาะ
เดี๋ยวซะแม่ค้าตัวนี้
ตัวรถนี่
อ่ะ เท่าใดนะ
ตัวนี้ร้อยแปด
เออ
เออเอาตัวนี้แล้ว
ขุดหน่อยเนาะ
บ่เอาแต่ตัวนี้
เอาผู้นี้สิเอาตัวนี้
นี่เอาตัวนี้ลูกนี่ไอ้กิ๊นี่ เอ้านี่
เด้เป็นเส้นตัวเทิงกันได้ร้อยนั่นนั่นตัวเทิงกันได้กระงามได้สีฟ้านะ
มักสไป
บ่เอาตัวนี้แล้ว
มักสไปเดอร์แมน
อ้ายก็จะได้น้องก็จะได้
ร้อยแปดสิบบ่
โดยแมนอองเอาเด้อ
เอาโลดบ่ต้องใส่ถุงดอก
ส่งเสือนะเฮียนได้ละบ่
ได้แล้ว
เออเอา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 
เอาในห้างนี่ก็ขายติบ่
อันใด
ส่งเสื้อนักเรียน
มีเบิร์ดมีครบ
โอ้ย คือบ่เว้าซะ
เจ้าให้เรียกว่าแม่ข่อยก่อนเกิดบ่ให้บ่เกิด
<laughs>
เอาได้
ผ้าใบนักเฮียนนี่แล้ว
คอยให้พี่น้องสาวผลเอากระได
ได้แล้วได้แล้ว อ้าวแม่นบ่
พี่น้องเอ้ย
พี่น้องตั้งหลักก่อนจักหน่อยหนึ่งตามันสิพออยู่นี่ปึ้มบิ๊กซอแปดสิบบาท
ยันบ่พอได้เลยนะพ่อก็ย่างมาทวนอะไรนะ
เออ ปึ้ม
ฮะ
ปึ้มสองหัว
มาจะทอดปัดปัก
เออบ่แล้วจังถอด
ปึ้มสองอื้อเงินสามพันบาทคุณพี่ เหลือแปดสิบบาทกับสามพันกีบ
เหลือเก้าสิบบาททะลุ
อืม
พ่อพ่อแต่ปึ๊บดิกสอง
เดี๋ยวเขารอจะก่อน ถ้าเข้ามา
เออเออบ่เป็นหยังเลือกรถ
โอ้ค้าง เอ้าคือนานมาแท้วะ อิหยังอันนี้น่ะ ยางหลืบ เดี๋ยวถ่าหนุ่มๆมาก่อน เอาเลือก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  อันตา
มันโซมัน
นี่ปึ้มนั้นได้แล้วสองหัวนี่
ได้
แต่ยังบ่ทันจ่ายได้
อ๋อได้ได้ได้ร้านคือ
เลือกซอสให้ดู
รักษา
โซโซใหม่อ่ะโซ
ซอซอไม้อันหนึ่งเนาะ ซอไม้อันหนึ่ง
คือสิเขียนโซสิว่า เอาโซกับบิ๊กก็พอเอาโซลูกอ่ะมันจั่งบ่ยากฝนกูว่ะ
เอาลูกเนาะ
อืม โซใหม่คือเอาไปฝน
คิดเห็นสมัยเรียน
อืม
เจ้าน่ะซื้อมิกซื้อปากกาไปให้หมู่
ได้
มีแต่ยืม
อืม
พวกสันดานมันน่ะ เอ้า <laughs> มีแต่ยืมยืมยืมแล้วแล้วเอาไปเลย
มีแต่บีบ อืม ได้นี่ซอ
นี่บ่แบบนี้บ่
ได้ได้นี่ได้ได้นี่
อืม
อันอย่างละอันบ่ลุง
เอายางลบนำยางลบ
ทางอีกเนาะ
ยังลึกซอ
เนี่ยข้าเอาไปซะแล้ว
<laughs> นี่นะอยู่นี่นะแม่ค้า
เนี่ยพ้นนั่น
อืม
เนี่ยอย่างละอันบิ๊กเอาอยู่บ่นี่
อืม เอาอันหนึ่ง
อันหนึ่ง
แล้วใช้ไม้บรรทัดนะ
อันหนึ่ง
หือ
มันหัดเบือนมืดแต่บ่อยาก
โอ้ย
ขายดีได้ปีนี้จนมืดอิหยังก็ได้
อืม
ยังนี่ซอบ่
ขายดีอีหลีหรอ
ซอหรือบิ๊ก
<laughs>
ขายดีจนมืด
ซอสีนี่เอาอยู่บ่
บ่เอาก็ได้นะ
เอาอยู่
ซอสีเนาะบ่เอา
อืมบ่
แม่มันถัดเบิดบ่
เออมืด
เอาสั่นมาไหนเราไหลเงินบัดนี้
ตุ่มสองหัว
กับ
หืม เอ๊ะ คือคือกันบ่
อืมสั่งเลยเด้อ
ห้าพันกัน เป็นมีเจ็ด
โอ้
โลเท่าใดผู้บ่าว ฮะ แปดสิบ น่ะเจ๊ไปไส ย้ายค่ายเลย ย้ายค่ายเลย หมากพริก พริกดิบ อืมกุ้งกับหมึกนี่เอาอยู่บ่วะ ตัดสินใจยากเด้ เอาถุงยางมาให้แหน่
ให้ร้านจับ
ทำเลยก็ได้ เลือกเอาตัวที่มันหัวหัวบ่ขาดนะ
เออตัวอยากเนาะ
<coughs>
ตัวหน่อยเนาะ
แสนซาว
บ่ได้สิบห้า
เงินเงินไอ้แคนเหลือแสนซาว นะผิด ปลาทูให้น้องแคน
คือตัวนี้อาจสิแซ่บกว่า
เป็นเท่าไหร่
แซ่บกว่าแบบหางแข็ง
เจ้เป็นเท่าไหร่ล่ะ รวมปลาทูนำ
แบบนี้ บ่อยากแซ่บ
เป็นแสนหาแสนหกสิบเนาะ
ไปซื้อเท่าไหร่
กินทางแสนหกสิบจ้ะ
เหลือแสนสิบ เหลือแสนสิบ เหลือแสนสิบเงินไอแคนกันนะ จอมแสบ หิวเข่าวแล้วบ่จัก
หิวข้าวแล้ว
โห ย่างไปผูไปสั่งน้ำเร็วๆน้ำคนละแก้วไปสั่งไว้เดี๋ยวลุงสิไปจ่าย ไอ้แคนย่างไปน้ำอ้ายพุ่นเลยลูก
ลุงเอาโอเลี้ยงหรือชานม
ชานม ไปไปห้านั่นแหละ บ่เอาแต่ไข่แล้วขาดไข่ อืม พี่น้องเอ้ยมาฮอดนี่ก็สิจากลาเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเด้อขอบคุณพี่เสงี่ยมหลายๆครับผม ที่ จัดไปสิ ให้ เออ อ่าเงินที่ถูกเลขแล้วโอนมาให้น้องแคนน่ะเพิ่นได้ก่อนล่าสุดอะนะห้าร้อยบาทนะ จัดไปมื้อนี้รัวๆ
โอเคนะเมาตัวนี้บ่
เหลืออยู่สามสิบพันกีบ เดี๋ยวลุงสิให้ดอก